ชาวเน็ตกระหน่ำไล่และข้อความหนิงปณิตาและหลังคอมเมนต์โพสต์ของพิมพิธากระหน่ำไล่เลยค่ะข้อความของหนิงและจากประเด็นที่ว่าทิมพิธา ลิ่มเจริญต้นนั้นศาลให้ตัดสินให้ผันจากคดีคู่คม IVV ที่เจ้าตัวก็ได้เคลื่อนไหวทันทีโดยโพสต์ภาพคู่กับวิริชัยสรกุลทพรหรือว่าในเฟซบุ๊กแล้วก็แทนพิธา ลิ่มเจริญต้นรัฐนั้นก็ในทางที่ภาพมีข้อความระบุว่าขอบคุณทุกคำกำลังใจที่เดินทำหน้าที่ต่อไปไม่รอแล้วนะคะและระบุแคปชั่นเพิ่มเติมว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะครับท่ามกลางชาวเน็ตก็คอมเมนต์แสดงความยินดีก็พบว่ามีนักแสดงสาวชื่อดังอย่างหนิงปณิตาก็ได้ออกมาคอมเมนต์ด้วยบอกว่ายินดีด้วยนะจ๊ะโดยชาวเน็ตก็กระหน่ำร้อยแห่มาคอมเมนต์กระหน่ำถูกใจข้อความของสาวหนิงเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ